สวัสดีครับมาอัปเดต งานฉาบปูนกันอีกครั้งนะครับผม แต่ช่างเล็กนะครับกำลังผสมปูนอยู่ ตาอ้วนกำลังผสมหม้อแรกใช่ไหม หม้อแรก กำลังผสมปูนอยู่นะครับผมไปเดี๋ยวเราไปดูรับชมกันเลยนะครับผม เดี๋ยวเราไปติดตามดูนะครับผม ข้างบนกันนะครับ ติดตามดูช่างเล็ก ฉาบข้างบนนะครับ จะเป็นการฉาบภายในนะครับ วันนี้นะครับผม ฉาบหน้างานภายใน ช่องบันได ของช่องบันได ครับ ช่างเล็กจับเสียม ตีตะข่ายไว้แล้วนะครับผม โอ้ ฉาบจากบนลงล่างนะครับผม นะครับ วันนี้จะเป็น แผงฉาบบันไดนะครับผมจับเสียมไว้แล้ว นะครับ นี่นะครับ ตำแหน่งที่ จะจับเสียมฉาบ นะครับ จะเป็นแผงช่องบันไดนะครับผม กำลังผสมหม้อกันอยู่นะครับผม ทีมงานของช่างเล็ก นะครับ ย้อนแสงหน่อยพี่น้อง นี่ครับผม รอไปดูอัปเดต กันอีกที่หนึ่งนะครับ ผสมได้ทีละหนึ่งลูกนะครับผม ทีละหนึ่งลูกครับ ผสม ลงกระบะนะครับ นี่ ครับผมช่างเล็กกำลัง ฉาบช่องบันไดอยู่นะครับผมเนี่ยเนี่ยนะครับผม ลูกทีมนะครับลูกทีม คอยเสิร์ฟปูนให้อยู่นะครับผมเนี่ยขึ้นปูน ขึ้นปูนตรงบันไดนะครับผม จะเป็นแผงบันไดนะครับ บันไดของเรานะครับผม ฉาบที่จับเสียมไว้นะครับผมฉาบอยู่นะครับตอนนี้ อยู่ในขั้นตอนการฉาบนะครับ โอ้ เรามาให้กำลังใจนะครับเป็นกำลังใจเป็นแรงบันดาลใจสำหรับคนขยันเนาะ โอ้นี่ครับผมจะเป็นแผงบันไดนะครับ นะครับ นี่พี่น้องบันไดนะครับ พื้นที่ก็เยอะอยู่นะครับพี่น้องนี่ครับ พื้นที่เยอะอยู่นะครับวันนี้ จะเป็นฉาบแผงบันได ก็จะมีจุดที่ทำงานลำบาก ลำบากหน่อยแล้วก็จุดง่ายหน่อยนะครับผม ถ้าจุดต่ำๆก็โอเคนะ จุดที่ยากหน่อยก็ลำบากหน่อยนะครับอืม นี่ครับ ข้างบนนะครับ ทางเล็กกำลังขึ้นปูนฉาบอยู่นะนะครับผม เดี๋ยวอาจารย์สุขจะไป อ่ารีวิวให้ชมนะครับนี่โอ้โห นี่พี่น้องเราไปดูติดตามให้กำลังใจคนขยันครับผม คนขยันครับ เราต้องคอย support สนับสนุนนะครับผม support สนับสนุนสำหรับคนขยันนี่ครับแผงบันไดช่องข้างบนนะครับผม อาจารย์สุขก็จะมารีวิวข้างล่างให้พี่น้องได้รับชมกัน นะครับ อืม ก็ อาจารย์สุขมา ให้กำลังใจนะครับไม่คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากเนาะมาสอบถามมาอัปเดตมารับชม อ่าหน้างาน ช่างเล็กนะครับผม นะครับ คนสู้ชีวิตคนขยันเราต้องสนับสนุนนะครับผมไม่ว่า ชนชาติไหนนะครับผม คิดดีทำดีขยันนะครับ เราสนับสนุนเต็มที่ครับผม นี่พี่น้อง เดี๋ยวใกล้ปีใหม่แล้วช่างเล็กบอกว่าจะเร่งใส่ปีใหม่เนี่ยนะครับผมปีใหม่นี้ต้องเบิกเงินแสนให้ได้ นะครับ ปีใหม่ต้องเอาเงินแสน เพื่อที่จะได้มีเงินส่งบ้าน ส่งลูกส่งครอบครัวนะครับ นี่แหละครับ สำหรับงานของคนขยันเป็นงานฉาบปูน อาชีพนี้นะครับมีเรื่อยๆขอแค่มีความขยันอดทนนะครับอืม เราก็จารย์สุขก็จะมาอัปเดต ติดตามการทำงานนะครับให้พี่น้อง ได้รับชมกันนะครับผมถึงความ ลำบากนะครับมันจะต้องลำบากบ้างมีอุปสรรคบ้างนะครับ นะครับ จุดที่ลำบากก็ต้องเก็บจุดไหนที่ง่ายมันก็ต้องมีปะปนกันไปนะครับสำหรับงานก่อสร้างนะครับผม โอเคครับผม คลิปนี้ก็จะ ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะพี่น้องเดี๋ยว เราจะมาอัปเดตให้รับชมกัน อีกเรื่อยๆครับผมถ้ามีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับผมโอเคครับสวัสดีครับ ตามติดให้กำลังใจกันเลยนะครับผมนี่ พี่น้อง รวดเร็วคล่องแคล่วว่องไวมากเลยพี่น้อง ช่างเล็ก ทำงานถนัดด้านงานปูนนะครับ งานปูนถนัด งานปูนก็ได้งานกระเบื้องก็ได้นะครับ สุดยอดเลยพี่น้อง ทำได้หลายอย่างหลายงานนะครับคนคนเดียวสามารถทำได้หลายอย่างนะครับ งานที่ถนัดมากก็คืองานจะเป็นงานปูน นะครับถ้าหมดงานปูนก็จะ กระเบื้องก็ได้นะครับ สุดยอดเลยครับผม ปูนเสริมไม่ทันเลยใช่ไหม อ๋อโอเคครับโอเคอ่ะคลิปนี้ก็จะขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจนะครับผม อย่าลืมเข้าไปกดติดตามช่องช่างเล็กด้วยนะครับผมช่างเล็กก็มีช่องช่อง ชื่อช่องว่า อะไรนะ เป็นภาษาอังกฤษนะครับชื่อช่องภาษาอังกฤษ นะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจารย์สุขจะแปะไว้อีกทีหนึ่ง เป็นชื่อช่องภาษาอังกฤษ ชื่อช่องของช่างเล็กนะครับอ่า โอเคครับสวัสดีครับ